ดากอุ้ม ดีนะหมาไม่หลุดมือ ปาดโถ คนหล่มแต่ว่าหมาบ่ฮ้องจักแอเลย <laughs> โอ้ย ไปจ้าทุกคน มันสิพาขึ้นไปเบิ่งหมา แม่มันล่อลูกมันขึ้นไป บ้านมีจักตัว ไปเบิ่งน้องดูหนม โอ้ย ไปดูน้องอยู่ไส เนี่ย แล่นไปนำแม่แล้ว เอ๊ะ โอ้ยมันแห้งเอินมา มาพี่แล้ว เห็นตัวเดียว ไปเอิ้นน้องมาแม่นม นมไปเอิ้นน้องไป เว้ย อยู่นำแม่ตัวเดียว อีกสองตัวเสียตัวสัน แสดงว่าอีกสองตัวเสีย ไปแล้ว นั่นทุกคนมันอยู่นำอีหนุ่ม มาแล้วเร็ว ทุกคนมามา ไปนำแม่มัน โอ้ยแม่ทำแม่ มาทำแม่ อีกสองตัวไปไสสัน มาแล้ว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  เร็ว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  จับบ่ได้เลยจ้าทุกคน เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ พุ่น แม่มันก็ขึ้นไปเห่าอยู่พุ่น นมจับเอาน้องแล้วนม มามามา โอ้ย ไปไปอย่าบังอย่า ลงไปตาราง จับได้แล้วจ้า ตัวนี้คือตัวที่หกที่ขึ้นมาแล้วจ้าทุกคน ตัวที่หกแม่นไปหลอกขึ้นมา แต่ว่าอีกสองตัวตัวที่เจ็ดกับตัวที่แปด ยังไม่เห็นจ้าทุกคน จ้าพาลูกไปใส่ คือลูกเสียบ่นำหาลูก ได้แล้วตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้ นมมาไหม นม อุ้มขึ้นมาผู้เดียวนะจ้ะ ทุกคน คลิปนี้ ขึ้นมาผู้เดียวกับอีนมเหรอวะ โอ้ย โอ้ย ไปทางไหนล่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมืน จ้าขึ้นมานำแม่เห็นยังไงก็ได้ ตัวที่หกนี่อุ้มตามได้นะจ้าทุกคน แต่ว่าอีกสองตัวนี่จ้าไปใส่ เห็นตัวเดียว เสียบักคุ้งไปเฮียใส่วะ เสียบักคุ้งหมู่ว่านนี่ ขึ้นมาใส่ไข่ จ้าไปถอดไปใส่เฮียเบิ่งก่อน ลุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับบ่มี มันไปถอดเสียมันไปใส่บักคุ้ง ลาขึ้นมาเห็นอย่างฮึ เบิ่งทุกคน เบิ่ง <laughs> โอ้ย เออ ขึ้นมาบ่ได้กินข้าวเด้ แต่อีกสองตัวนี้ย่านมันเสียแล้วอยู่ย่านมันหลงป่าแล้ว ทางลงกับชันชัน แต่น้ำขี้ตม มื่น อี <laughs> ทุกคน อี ดากอู้ <laughs> ทุกคนอุ้มมื่น ป้าโถ มันเป็นใส่ฮักในแล้วติ โอ้ย มึงเนี่ย ดากอุ้ม ดีนะหมาไม่หลุดมือ ป้าโถ คนหล่มแต่ว่าหมาบ่ห่องจากแอร์เลย <laughs> โอ้ย อย่างนี้ <laughs> โอ้ย คิดภาพเจ้าของเมื่อกี้ โอ้ยดากเปียกแล้ว ทุกคนดากเปียก เฮ้ย ทำไมไม่เรียกเพื่อนไว้นี่ เออ โอ้ย เห็นบอมูมาหาแล้วนี่ หกตัวเหมือนเดิม อีกสองตัวหาจากไหนก็หาบ่เห็น ไปเอาหัวอาหารก่อนเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวไปเอาหัวอาหารมาให้หมาหน่อยก่อน ป้าทุกคน เบิ่งสภาพอุ้มติล่ะ เห็นบ่ สภาพอุ้มเนอะ มื่นขี้ตมเมื่อกี้นี่ เฮ้ย อยู่นำหมู่เด้อบางเพิ่นเมื่อยที่ใดแล้วยางนำแม่พุ่น พุ่น ไปแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวผมไปตักหัวอาหารมาให้บักน้อยๆนั่นก่อน คือสิหิวข้าวแล้ว ตัวนั้นคือบ่มากินนำหมู่บัดนี้ นม บางทีนมก็อยากกินหัวอาหารนำน้องบัดนี้ เอา นม มาแม่ มาแม่ ออกมา ไปแล้วจ้าทุกคน ไปเอาเด็กน้อยลงมาจากเขาแล้วหกตัวคือเก่า ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามอุ้มด้วยนะจ้า แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ